มานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป เที่ยวตลาดนัดกันจ้า ดูคนรอกิฟนะคะ ไก่ไก่กิฟกิฟ คนเยอะมาก วันนี้มีหลายอย่างเลยนะคะ มีกระเป๋าด้วย กระเป๋าลุงนี้สวยนะเนี่ย อืม แต่ว่ากระเป๋าเต็มบ้านเลยนะคะพี่น้องจ๋า กระเป๋ายายจ๋าเต็มบ้านเลยนะคะ อืม นี่กำลังน่ารักเลย สีแดง สวยไหมคะ สวยไหมคะ อืม อันนี้กำลังพอดีเลยนะคะเนี่ย สวยสวยสวย อืม สีไหนดีเอ่ย อันนั้นเล็กไปนะคะ อันนี้ อันนี้กำลังพอดี นี่ สีแดงแดง สีแดงแดงก็สวย สวยนะคะ มี สามสี สวยจ้า กระเป๋าเต็มบ้านยายจ๋า โอ้ว้าว นี่เรารออยู่ หน้าร้านไก่นะคะ เข้าคิวยาวเลย ป๊าป๊า ป๊าป๊า
En daar mag ook wat saus bij.
อืม อืม ik wil die hebben.
Ja, deze.
Ja, één stuk ja. ขาหมู ขาหมู
Uh, zo één stukje
อื
van hammetje of zo.
ม ja.
Zo één. Ja, zo eentje. Van die worsten zijn we niet voor chassen.
Ja. Ja, moet niet, hè? Op is op. อืม worst น่ากินนะคะ
En dan uh, nog gebakken patatjes voor. Maar ik nog iets bij bestellen. Ik kan van die champignons zo met schep. Dank u.
อืม
Ja.
อันนี้ร้านปลานะคะ
Uh, Service.
แผนกปลา มาอืม if country have a <laughs>
Uh, ja, één minuut wachten dan.
อ่ะโอเค good good อืม
Is dat gewoon kuisen voor jullie die toch?
อืม อืม อยากได้หัวปลาแซลมอนนะคะ จะเอาไปต้มยำ อืม สดๆ ใหม่ๆเลย อันนี้ปลาลมควนนะคะ
Dat is van mij.
กุ้งกุ้งกุ้ง
Uh,
ดูจ้าทำไมสิ อืมโอ้เก๊กดีขึ้นไง เก๊กกระดุมนะ อืม ดอกไม้สวย ดูราคา อู้เก๊กกระสวย อืม หมากโทงเทง กินได้นะคะนี่
zeven euro.
อืม
Dat is een euro. Straks als je ze kopen.
อืม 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 อันนี้สวยมาก อืม โอ้ สวยสวยสวย อืม Merci, merci. Mooi, mooi, mooi. Kijk is mooi, hè?
Een cactus.
Ja, is kleur. Maar wij vroeger we hebben ook maar te komt op geen bloemetje. Nee, <laughs> dat is echt mooi. Wacht, ik wil naar video allebei zo mooi.
Goeiedag, mevrouw.
Ja.
อืม เป็นตลาดนัดนะคะแผนกนี้แผนกเสื้อคนแก่เนาะ อืม ป๊าป๊า อืม อันนี้สวยอันนี้สวยนะคะสวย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  หมวกเอ้ย อันนี้ร้านชีสนะคะ อ่าตลาดนัดเสื้อผ้าค่ะ อืมสวยนะเนี่ย สิบยูโร ราคาสิบยูโรนะคะ
Voor het timeslot.
อืม อืม
Wat is hier nou bij die bakker misschien voor uh, pistolet of zo?
เยอะ
Zo hoog.
อืม อืมอันนี้สวยนะเนี่ย
Slapen met deze kinderen.
อืม
Suwai, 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 ja?
อย่าสวยค่ะ <laughs> สวยสวย สวย <laughs> ไม่สวย โอ้ย เจอฝรั่งบอกสวยสวยสวย อ่าดิซิมอย
Dat is goed.
<laughs>
Daar stop ik mee met die kinderkaart. Van vijf euro drie euro.
และแล้วก็จบลงนะคะ จากตลาดนัดกลับบ้านแล้วได้สองชุดด้วยแหละดูนี่สีสีสีนะคะ <laughs> ถูกๆเนาะ <laughs> มาเดินตลาดนัดก็ต้องมาเสียตังค์แบบนี้ละค่ะ แต่ก็ยังดีเนาะไม่ต้องไปรอคิวนานไงคะพอเข้าช็อปช่วงนี้เนาะ ก็จะรอคิวนานนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะพาเดินตลาดนัดนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะกลับบ้านแล้ววันนี้ได้หลายอย่างเลย สิ่งที่ดีใจที่สุดคือ ได้หัวปลาแซลมอนนะคะ ไปต้มยำไอเรานึกว่าแพงเนาะยายจ๋าอยู่ที่นี่มานานยายจ๋าไม่เคยกล้าที่จะถามเขานะคะ หัวปลาแซลมอนเขาบอกว่าปกติ คนที่ซื้อเนื้อปลาเนาะเขาก็จะให้ไปฟรีสองยูโร <laughs> ดีใจมากๆเลย ครั้งหน้าจะต้องเข้ามานะคะ จริงๆ มีแต่ฟิลิปปินส์เขาซื้อมาให้ นะคะ ฟิลิปปินส์เขาซื้อมาฝาก แต่ครั้งนี้ยายจ๋าอยากได้จริงๆยายจ๋าเข้าไปถาม เนาะกลัวแต่เขาไม่ขายสามียังไม่กล้าเลย เพราะเขาบอกว่าหัวปลาไม่มีใครกินนะคะ <laughs> ยายจ๋าได้สองหัว เขาบอกว่าสองยูโรฮะ ทำไมมันถูกขนาดนั้น ปกติฉันก็ให้เขาฟรีก็ว่างั้นแล้วก็ไม่ค่อยมีใครกินส่วนมากจะทิ้งเปล่านี่ รู้จุดแล้วนะคะ ว่าเราจะได้กินหัวปลาแซลมอนที่ไหนนะ โอเคค่ะ เนื้อ เขาเรียกว่า เขากินเนื้อกันยายจ๋าไม่กินนะคะ <laughs> ยายจ๋าดีใจได้หัวปลาสองหัว <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ